สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ก่อนอื่นก็ต้องโชว์ความเจ๋งของปืนนี้ก่อน โอ้โห1 คิวมาก่อนเลยครับ ปาระเบิดดักตรงนี้ให้เลยเพื่อน ไอ้ยาเขาไม่เดินมาต่อแฮะ โอ้ระเบิด สะพานมีครับ โอ้โหหายอย่างไวอะบอกเลย ถอยหลังมาครับสั้นผมมี
ภารกิจล้มเหลว
อุ้ย มองมาหนึ่งครับ จะไปไหนเอ่ย โอ้ยขอโทษเพื่อนผมช่วยเพื่อนไม่ทันครับ อ้าวเหลือคนเดียวแล้วนี่หว่า เอาสวยเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ผมบุกให้เองเลยดีกว่ารอบนี้ เอ้ยติด
Enemy down.
โอ้โห รอดด้วยว่ะเฮ้ย จะไปไหนเอ่ยเพื่อน
ทีมของคุณ
โอ้ยคิดว่าจะไม่รอดแล้วครับเมื่อตะกี้นี้ เอ้ย วัดเหรอครับ จะวัดเหรอครับฮะ เองไม่รู้ซะแล้วว่าปืนผมเนี่ยมันโกงแค่ไหน ไอ้บ้าเอ้ย เอาละครับโหวตผมทำไมครับเนี่ย มาดิครับ ค่อยๆเล่นท่านผู้ชม หลังผมมีครับ ข้างหน้าผมเองครับ เฮ้ย มาได้ไงเนี่ยเพื่อน อ้าวสวยครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอ้ย นี่ผมจะไม่ตายเลยใช่ไหมครับเนี่ย ดีนะผมชอบท่านผู้ชม โอ้โห ตัดได้ก่อนครับ อย่างน้อยอีกหนึ่งคนเมื่อกี้ก็เจ็บไปแล้ว ผมตั้งใจว่าจะบุกต่อเลย เดินหน้าเลยครับท่านผู้ชม อ้าวติดแสงตัวเอง โอ้โห หมุนตัวยิง จังหวะหมุนเมื่อกี้ถ้าผมได้คิวอะโคตรเทพท่านผู้ชม 1 คิวครับ 2 คิว เอ้ย ได้เท่านี้ก็ดีละ ได้อยู่ฝั่งบุกแล้ว แต่ว่าผมอยากอยู่น้ำเงินต่อมากกว่าท่านผู้ชม เฮ้ย เขาน่าจะติดแสงผมครับ 1 คิว โอ้ ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย ผมขาดอีก5 คิวเองครับ ทำไมมันได้ยากได้เย็นอย่างนี้วะเนี่ย ได้แต่แอสซิสต์กับตายอย่างเดียวอ่ะผม บุกมาเองเลยครับ ชุบถอยหลังได้เมื่อกี้ที่ผมยังมีอีกหนึ่งคนครับ โอ้สวยเยี่ยมอย่างนี้หมดแน่นอน เดินลุยกันเลยครับเรียบร้อย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอ็งเอา sniper มายิงกับผมเลยเหรอเพื่อน ไปแล้วใช่ไหมครับ โอ้ M16 ด้วยว่ะเฮ้ยโกดังครับ อันแน่จะทำอะไรเอ่ยสหาย โอ้โหโชคดีอะไรอย่างนี้ เรียบร้อยไปครับ โอ้ผมเดินมาถูกจังหวะ timing มากเลยอ่ะท่านผู้ชม โอ้โห เพื่อนผมยิงเองเกือบหมดแม็กเลยอ่ะ อยู่ขวามือครับ โอ้โห ชิบเป่ง เอ้ยอย่างเงี้ยพอยิงปกติขึ้นมาได้หน่อยครับ หลังผมก็มี ใครกัน ใครมันปาระเบิดมาหาผมครับเนี่ย เห็นเขาได้แพลตินัมแล้วอยากได้บ้างอ่ะท่านผู้ชม เฮ้ย เอ็งตายคู่กันเลยเหรอ เมื่อกี้เอ็งยิงผมเพื่อน ซ้ายมือครับ เฮ้ย โอ้โห โดนหลัง 2 คิวไปดิ ขวามือมีครับ อะไรฮะ เอ็งคิดว่าเอ็งเล่นแพลตินัม เอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยที่เกิดตั้งเยอะเพื่อน จุดเกิดก็มีตั้งมากตั้งมายไม่เข้าใจ โอ้ย โดนไหนยิง อ้อ โดนตรงนู้นยิง หวัดดีเพื่อน โอ้ย เดี๋ยวหลังผมมีครับ เฮ้ย โอ้โห เยอะแท้ เออ ก็มาดิครับ ได้ไป2คิวเลย วัดต่อไหมล่ะฮะ มาดิ เออ ตายคู่ไปเพื่อน โอ้ เน้นๆครับ โอ้ย เดี๋ยวนะ โอ้โห ข้างหลังก็มีอีก โอ้โห โกดังมีทั้งหมด อุ้ย โอ้โห โดนหลังอีกแล้ว อะไรมันจะลำบากขนาดนั้นครับเนี่ย กับการเส้นทางเดินของผม ฮะ มาดิ ข้างหน้าผมมีครับ โอ้โห ผมว่าผมยิงไปเยอะมากนะท่านผู้ชม ไอ้บ้าเฮ้ยเขาไม่ตายให้ผมเฉยเลยครับ โอ้ยเอ็งยิงโดนหัวผมว่ะเพื่อน โอ้โหกว่าจะตายนี่ตายยากเหมือนกันนะครับเนี่ย เอ้ยเกือบแล้วเว้ย ขวามือผมมีครับ ลองเท่งไป หลังอีกแล้ว หาผมอยู่เหรอครับ ปาระเบิดดักเอาไว้ท่านผู้ชม โอ้โห เอ็งเกิดตรงนี้ได้ยังไงกัน เอาอีกแล้ว โอ้ยบ้าจริง
ถึงแม้ว่าตัวผมเนี่ยจะบอกว่าปืนนี่เป็นปืนที่โกงใช่ไหมครับแต่ความจริงแล้วเนี่ยปืนน้ำแข็งกระบอกนี้ก็คือปืน M4A1 นั่นเองนะครับเพียงแค่ว่าโมเดลปืนกับเสียงปืนเนี่ยเปลี่ยนไปแค่นั้นนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยปืนนี้ก็ไม่ได้มีความโกงอะไรมากมายนะครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยก็จะเหมือนกับ M4A1 หมดเลยนั่นเองนะครับผมหวังว่าท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยคงจะชอบคลิปนี้กันนะครับเอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของผมนะคลิปนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขออภัยในคำหยาบในบางช่วงในบางตอนที่มันออกไปด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะและเดี๋ยวเจอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ